สวัสดีครับ เตะติดเทรนด์ขอนำเสนอ คลิปช่วงบ่ายวันนี้มี 3 ประเด็นใหญ่เขย่าวงการบอลไทยแบบไม่หลบพ้นครับ ตลกร้ายฟุตบอลไทยU23 ขาดตัวหลักถึง 8 คน แผนการเล่นเกมรับเพื่อรอแพ้ แล้วแบบนี้จะเอาอะไรไปสู้บอลระดับเอเชีย จากที่รักสู่โดนถล่มนฤบดินทร์วีรวัฒโนโดมงานเข้าเต็มๆ จังหวะปะทะเดือดกับสหรัฐจนโซเชียลลุกเป็นไฟ แถมบิ๊กฮั่นยังโผล่คอมเมนต์ทำเอาแฟนบอลเถียงกันไม่จบ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของฟุตบอลไทย ชนาธิป สรงกระสินธ์จะเลิกสถิติค่าตัวคนไทยคนแรกที่เขย่าวงการ ทั้ง 3 เรื่องนี้ครับ มีทั้งความเจ็บ ความเดือด และความภูมิใจ เดี๋ยวไล่ทีละประเด็นกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ตลกร้ายฟุตบอลไทยU23 ขาดตัวหลัก 8 คน เล่นเน้นรับเพื่อรอแพ้ แล้วจะเอาอะไรมาสู้เอเชีย เห็นแล้วบอกตรงๆเลยนะครับว่าหงุดหงิดไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะมันเหมือนเรารู้ผลล่วงหน้า ตั้งแต่ยังไม่เตะด้วยซ้ำครับ นี่คือฟุตบอลทีมชาติไทยU23 ไม่ใช่เกมบนเครื่องหลังบ้าน แต่วิธีคิดมันเหมือนลงไปขอไม่ให้เละมากกว่าไปสู้เพื่อชนะ ทีมชาติไทยU23 นะครับชุดนี้ขาดตัวหลักถึง 8 คน หลายคนคือแกนหลักจากซีเกม โครงสร้างทีมที่ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ยังไม่เริ่มทัวร์นาเมนต์ครับ แผนการเล่นที่เห็นได้ชัดนะครับ เน้นรับลึก รอจังหวะไม่กล้าเปิดเกม สุดท้ายสิ่งที่ได้ก็คือ เกมเป็นรอง ความมั่นใจหาย แฟนบอลนั่งถอนหายใจมากกว่านั่งลุ้น ผมขอพูดแบบแฟนบอลนะครับ สงสารโค้ชและสงสารนักเตะ เพราะนี่ไม่ใช่ทีมที่โค้ชเลือกเองทั้งหมด ไม่ใช่ทีมที่มีอาวุธครบมือ แต่ต้องแบกรับความคาดหวังทั้งประเทศ ปัญหาจริงๆนะครับไม่ใช่แค่แท็กติก แต่มันคือวิธีคิดของระบบฟุตบอลไทย ไม่กล้าเสี่ยงกับหน้าใหม่ ไม่กล้าผลิตตัวเลือกสำรองคุณภาพ รอแต่ชุดเดิมตัวเดิม พอขาดพังทันที ถามหน่อยครับบ้านเรา หมดคนเก่งแล้วจริงๆหรอ หรือเราแค่ไม่เคยกล้าใช้คนใหม่ คาดการณ์นะครับ ถ้ายังปล่อยให้ทีมชาติไทยขาดตัวหลักทียอมรับชะตากรรม แผนคือรับเพื่อไม่ให้โดนเยอะ เป้าหมายคือได้แค่นี้ก็พอแล้ว พูดตรงๆนะครับ ฟุตบอลไทยก็วนอยู่ตรงนี้ ไม่แย่แต่ไม่ดี ไม่ตกแต่ไม่โต และเราจะได้แต่พูดคำเดิมทุกทัวร์นาเมนต์ครับ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง และแฟนบอลล่ะครับคิดว่าปัญหาฟุตบอลไทยU23 อยู่ที่โค้ชหรือติดกับดักวิธีคิดของทั้งระบบ ถึงเวลาแล้วหรือยังฟุตบอลไทยต้องเลิกกลัวผิด และกล้าเปลี่ยนจริงๆสักที คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ จากที่รักสู่โดนถล่มนฤบดินทร์งานเข้าบิ๊กฮั่นโผล่คอมเมนต์จังหวะเดือดที่แฟนบอลเถียงไม่ออก เห็นจังหวะนี้แล้วครับบอกตรงๆเลยว่ามันไม่ใช่แค่ฟาวล์ครับ แต่มันคือจังหวะที่ภาพลักษณ์พังในไม่กี่วินาทีครับ และทำให้ไฟลุกกว่านั้นก็คือบิ๊กฮั่นมิติติยาไพรัตน์ยังออกมาแสดงความคิดเห็นเอง เหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นในศึกไทยลีก1นัดที่ 18 ในวันที่ 4 มกราคมนะครับ ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกเยือนพีทีประจวบ FC ในนาทีที่ 73 นะครับ สกอร์ขณะนั้นบุรีรัมย์นำอยู่1-0 นฤบดินทร์นะครับวีรวัฒโนโดมไปผลักสหรัฐกัญญโรจน์ล้มลงทั้งที่ไม่ได้มีบอลผู้ตัดสินไม่เป่าสหรัฐลุกขึ้นมาใช้อกกระแทกใส่นฤบดินทร์เอามือขึ้นกันล้มลงแล้วก็เอามือกุมหน้าทั้งที่ไม่ได้โดนหน้าด้วยซ้ำและตรงนี้แหละครับที่โซเชียลแตกเป็นเสียงต้องยอมรับอย่างหนึ่งก่อนครับว่านฤบดินทร์คือคนที่แฟนบุรีรัมย์รักมากเลยครับผ่านช่วงเจ็บผ่านช่วงตกต่ำแฟนบอลก็ยังอยู่ข้างเขาแต่เกมนี้ครับพูดตรงๆคือเถียงไม่ออกไปผลักเขาก่อนโดนเอาคืนแล้วนอนกลุ่มหน้าภาพมันออกมาแบบไหนแฟนบอลเห็นกันหมดเลยครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับทั้งเกมเจ้าตัวเป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสโดนใบเหลืองสูงมากแต่จบ 90 นาทีไร้ใบแฟนบอลเลยไม่ได้ด่านักเตะแต่ลากยาวไปถึงการตัดสินครับดราม่าลามเพราะบิ๊กฮั่นที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ธรรมดาครับคือการที่บิ๊กฮั่นมิติติยาไพรัตน์ประธานสโมสรของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นถึงจังหวะนี้โดยคอมเมนต์ว่าจบกันตำรวจไทยทันทีที่คนในวงการระดับนี้พูดนะครับดราม่ามันไม่ใช่แค่ชื่อเสียงแฟนบอลอีกต่อไปแต่มันคือคำถามต่อมาตรฐานไทยลีกนั่นเองครับคาดการณ์นะครับหลังจากนี้ชื่อของนฤบดินทร์ถูกพูดถึงในแง่ลบมากที่สุดนัดหนึ่งเลยครับภาพสารวัตรเกมรับถูกตั้งคำถามเรื่องสปิริตทุกจังหวะต่อเกมนี้ครับจะถูกจับตาเป็นพิเศษนักเตะระดับกัปตันทีมหนีไม่พ้นครับยิ่งดังยิ่งต้องระวังครับและแฟนบอลล่ะครับคิดว่ามองจังหวะนี้ยังไงนฤบดินทร์ acting เกินเหตุจริงไหมหรือทั้งหมดคือดราม่าเกินเบอร์ของโซเชียลและถ้าเป็นนักเตะทีมอื่นนะครับจังหวะนี้จะรอดจากใบเหลืองจริงหรือเปล่าคอมเมนต์มาคุยกันครับ ชนาธิปจารึก3สถิติ คนไทยคนแรกเขย่าวงการลูกหนัง บางคนนะครับวัดนักเตะด้วยแชมป์บางคนวัดด้วยฟอร์มในสนาม แต่คืนนี้เราจะวัดด้วยตัวเลขที่ทั้งเอเชียต้องเงียบครับ เพราะคนไทยคนหนึ่งนะครับทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ถ้าพูดถึงสถิติค่าตัวในฟุตบอลไทยนะครับ อดีตเจ้าของสถิติเดิมก็คือธนบูรณ์เกษารัตน์มูลค่าการย้ายทีมเรา 110 ล้านบาทนะครับแต่ถ้านับนักเตะไทยทั้งหมดทั้งในและนอกประเทศนะครับชื่อที่ยืนหนึ่งบนหน้าบริษัทก็คือชนาธิปสงกระสินครับอ้างอิงข้อมูลจากทรานเฟอร์มาร์เก็ตชนาธิปครับทำไว้ 3 สถิติใหญ่ระดับประวัติศาสตร์นะครับสถิติที่ 1 นะครับในปี 2018 คอนซาเรซัปโปโรซื้อขาดจากเมืองทองยูไนเต็ดค่าตัว 90 ล้านบาทนักเตะไทยค่าตัวแพงสุดในประวัติศาสตร์นะครับณเวลานั้นสถิติที่ 2 นะครับปี 2022 ย้ายมาสู่คาวาซากิฟอนตาเร่ค่าตัวราว 130 ล้านบาทดีลแพงที่สุดในประวัติศาสตร์เจลีกสำหรับนักเตะอาเซียนสถิติที่ 3 นะครับปี 2023 ย้ายกลับมาซบ BG ปทุมยูไนเต็ดค่าตัวมากกว่า 70 ล้านบาทครับการซื้อตัวแพงที่สุดในบริษัทไทยลีกนะครับรวม 3 ดีลประมาณ 290 ล้านบาทสูงสุดตลอดกาลของนักเตะไทยครับนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับแต่มันคือความเชื่อมั่นจากสโมสรระดับท็อปเจลีกยอมทุ่มไทยลีกกล้าซื้อกลับตลาดเอเชียยอมรับคุณค่าชนาธิปไม่ใช่แค่นักเตะเก่งแต่คือแบรนด์ของฟุตบอลไทยครับที่พิสูจน์แล้วว่าคนไทยไปยืนในตลาดใหญ่ได้จริงสถิตินี้ครับบอกตรงๆว่ายากมากจะมีใครทำลายนักเตะไทยรุ่นใหม่ถ้าจะไปถึงระดับนี้ต้องเก่งสม่ำเสมอพิสูจน์ตัวเองนอกประเทศคำถามคือระบบฟุตบอลไทยวันนี้เอื้อให้เกิดชนาธิปคนต่อไปหรือยังและแฟนบอลแหละครับคิดว่าในอีก 10-15 ปีข้างหน้าจะได้เห็นนักเตะคนไหนทำลายสถิติ 290 ล้านบาทของชนาธิปได้ไหมหรือความจริงคือนี่คือมาตรฐานที่สูงเกินไปสำหรับฟุตบอลไทยตอนนี้คอมเมนต์มาคุยกันครับ ธีรศิลป์ขึ้นนำดาวซันโวแข้งเทพหลังจบเลกแรกแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเผย 5 อันดับการทำประตูของเหล่านักเตะในแนวรุกหลังจบภารกิจในเลกแรกของฤดูกาล 2025 ครับโดยปรากฏว่านะครับเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าจอมเก๋าดีกรีทีมชาติไทยยังคงโชว์ฟอร์มโหดร้อนแรงนะครับครองตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดของทีมอยู่ในขณะนี้ 5 อันดับดาวซันโวของทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเลกแรกมีดังนี้อันดับ 1ธีรศิลป์แดงดาจำนวน 8 ประตู อันดับ 2 โมเซนอัลกัสซานีจำนวน 7 ประตู อันดับ 3 เซยะคุนโนริจำนวน 6 ประตู อันดับ 4 เอเลียสฮัลฟาบริชัยโร ชิฟโควิช 4 ประตู และอันดับ 5 ปกเกล้าอนันต์จำนวน 3 ประตูครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทรูแบงคอกนะครับจะเปิดสนาม 2BG Stadium ต้อนรับการมาเยือนของพลังการ FC ในวันเสาร์ที่ 10 มกราคมนะครับเวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง AIS Play เรามาปิดท้ายกันที่เปิดสถิติเจ้าฟาร์มลงสนามให้กับประจวบแบ่งแต้มทีมจ่าฝูงบุรีรัมย์เปิดสถิติการลงเล่นของสหรัฐกัญญาโรจน์นะครับช่วยต้นสังกัดพีจีประจวบ FC เปิดรังเจ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูง1-1นะครับในศึกฟุตบอลที่ 1 ฤดูกาล 2025 นัดที่ 18 เมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาณสนาม3อ่าวสเตเดียม เจ้าฟาร์มในวัย 31 ปีนะครับ ลงสนามให้กับทัพต่อพิฆาตในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการไปแล้ว 16 นัด ยิงไป 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์แบ่งเป็นการลงเล่นศึกที1ไปแล้ว 13 นัด ยิง 1 ประตู ลงเล่น FA คัพ 2 นัด ทำไป 1 แอสซิสต์และลงเล่นลีกคัพ 1 นัดครับ สถิติของเจ้าฟาร์มนะครับ ที่ดวลกับบุรีรัมย์ลงเล่น 89 นาทีจำนวนยิงทั้งหมด 1 ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำ 19 ส่วน 26 ครั้ง คิดเป็น 73% สร้างโอกาส 1 ครั้ง ช่วยเกมรับ 4 ครั้ง สัมผัสบอล 48 ครั้ง จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 5 ครั้ง เสียบอล 1 ครั้ง แย่งบอลสำเร็จ 3 ครั้ง เก็บบอล 4 ครั้ง ดวลชนะบนพื้น 7 ส่วน 10 ครั้ง เรียกฟาวล์ 4 ครั้ง และเสียฟาวล์ 1 ครั้ง แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ